น้ำในกู ตาก็จงเลยมูจงเลยมูน้องในกู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในกู ตาก็จงเลยมูจงเลยมูกับเป็ดน้ำ
ว้า
นี่เหรอ
สวัสดีครับเอ่อคือผมอยากจะบอกพวกพี่ๆไว้ก่อนนะครับว่าใครฆ่าผมคนนั้น
ครับ
report นะครับ
ใช่ไหมพี่เอกพี่เอกกลายเป็นเห็นไหมกลายเป็นแบบที่ผมบอกเลย
อย่าลืม อย่าลืมไปบูชานะ
พี่เอกพี่เอกเป็น
เป็น bird watcher จริงเปล่า
จริง
ยืนอยู่ตรงนี้นะแป๊บนึง
ได้
นะพี่หันหน้าไปทางไหน ฮัลโหล
พี่เอกกายไม่ได้ยินมุมนั้น
เมื่อเมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่หันหน้าไปทางไหน
พี่หันหน้าไปทางซ้าย
กูหันขวา
ไอ้กาย
มั่วนี่หว่าไอ้ไก่มันมั่ว ไปนะฮะ
มีเสียงด้วยเหรอ
แล้วมันทำ quest ก็ไม่ได้ เนียนไปเนียนทำตัวน่าสงสัยกันนี่ค่ะ
ใช่
ว้าวพี่เบิร์ด ไอ้
พี่เป็นศพ
แก
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วตายพี่เบิร์ดก็ตาย
เดี๋ยวน้องแพทมาได้ไงอะ
สวัสดีครับผม
น้องแพท น้องแพทเดินด้วยกันอยู่แล้วก็พี่ก็เข้าตู้ไป
เจ้าหน้าที่ที่ เอ่อ
โอ้ยกล้าเป็น sheriff
มาสอบสวนบ้านหลังนี้นะครับ
กล้าฆ่าพี่เบิร์ดเหรอ
ผมได้เดินตามแม่ทรงนะครับผม
ใครวะ
เอ่อ
แม่ส่ง
แม่ทรงพี่เอกครับ
<laughs> แม่ส่ง
ก็พยายามเดินตามอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพี่เขาถึงได้เดินแบบแปลกๆเหลือเกินและทีนี้
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วสาวสาวสาว
ทันใดนั้น
สาวแม่งมาพอดี
สาว สาวอย่างเรา สาวแม่งโคตรเราเลย
แล้วทีนี้
ผมมีข้อมูล
พี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ดก็ได้ปาด ร่างทรงไปเรียบร้อยแล้วผมก็ปาดพี่เบิร์ดต่อ
แต่พี่เบิร์ดตายแล้ว
เอาหรอ
ครับผม
อ๋อแสดงว่ากล้า
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่
เป็นตัวจริงอะดิ
กล้าเดี๋ยวร่างทรงคือผม
ตัวจง ไม่ไม่
เอา
ฮะ
ไม่คือร่างทรง
เอาเอาหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ถ้ากล้าฆ่าได้แล้วไม่กล้าไม่ตายอ่ะกล้าอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้คือมีสองกรณี
ไม่รู้คือ
ไม่มีใคร
ไม่เป็น
ไม่หมาย
ไม่
ตัวจริงก็เป็นเป็ด
ไม่หมายถึงแม่ซื้ออะผมอะดูรู้ว่าเป็นวิญญาณอะ
ไม่ไม่มีใครอยากแย้งไอ้ส่วนของแม่แม่ทรงเลยนั่นหน่อยเหรอ
เหลือแค่
แม่
เหลือ
ไม่ไม่
ส่ง
เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
ใคร ใครที่อยู่แถวห้องสมุดบ้าง
อย่าไม่ใช่พี่นั่นไม่คือไม่ใช่พี่
เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
เฮ้
ไม่ใช่พี่กล้ากล้าอย่าสงสัยพี่เลย
ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอยู่ตรงรูป
เอฟเป็น Canadian
ไม
ปั้นสีน้ำ
เหรอ
่
เงินบอกกูหน่อยขอร้องไม่รู้
ไม่ใช่ผมพี่เบสไม่ใช่ผมคืออะไร
กายกายเปล่า
พี่มาเต้โดโด้
ใครเป็นร่างทรงไม่รู้ แต่เป็นร่าง
อย่า
พี่มาเต้โดโด้
ทรง
อย่าทำผมเลย
พี่เต้เป็นผีจริงผมบอกเลยแต่แก้เป็นโดโด้
Canadian คือถ้าโดนฆ่าแล้ว
อย่าทำผม
killer มันจะ report เองครับผม
Everyone is safe
บังคับ report
for now.
ได้
กายบอกพี่เอกทีว่าผมไม่ได้เป็น นี่ไงนี่
อ่าไม่เอา
ว่าไงนะฮะกาย
ไงกายอยู่ไหนอะ
พี่เอก
ฮะฮะ
ผมผมเป็น bird watcher
บอกไปว่าศพตะกี้ผมไม่ได้ฆ่า
แต่ศพตะกี้น้องพีอ่ะเดินมาจากจากซ้ายข้างใน
ไหนเดี๋ยวกายแป๊บนึงแป๊บนึงกาย
ห้องเตาผิงเลย
กายแป๊บนึงแป๊บนึงกายกายเป็น
ครับ
bird watcher จริงเปล่า
จริง
ยืนอยู่ตรงนี้นะแป๊บนึง
ได้
นะพี่หันหน้าไปทางไหน ฮัลโหล
พี่เอกกายไม่ได้ยินมุมนั้น
เมื่อเมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่หันหน้าไปทางไหน
พี่หันหน้าไปทางซ้าย
กูหันขวา
ไอ้กาย
มั่วนี่หว่าไอ้กายมันมั่ว
ไม่ใช่พี่ ยืนอย่างนี้พี่ยืนอย่างนี้ตรงรูปนี้เลย
ไม่ใช่กูยืนอย่างนี้อย่างนี้
เอาแต่จอจอผมเห็นพี่ยืนตรงรูป
ไม่ใช่
กายเป็นจริงปะ
เดี๋ยวกายไม่
จอผม
เนี่ย
ผม
เห็นพี่ยืนตรงรูปหัน
โคตรมั่ว
กายเป็นจริงหรือ
ซ้าย
เลย
ใช่หรอผม
เปล่า
มั่วมาก
เอ้าจริงๆนะพี่
ไม่เปิดเลย มาเราต้องฆ่าใครสักคน กาย
พี่เบิร์ดอย่าฆ่าพี่นะสักพักไฟดับกาย
เดี๋ยวกายอยู่ไหนอะ
ไหนพี่เต้อยู่ไหนกายก็ฆ่า
ไหนกายอยู่ไหน
โอเคโอเค
ตัดตะพาเลย
เดี๋ยวทำบุญไปให้นะเดี๋ยวทำบุญไปให้
เอ้ากายตายแล้ว
อ๋อ
กายไม่ได้ตาย
เอ้า
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
เอากายไปไหนอะ
ได้ได้
เดี๋ยวพี่เบสคุยกับแม่ซื้อพี่เบสเป็นร่างทรง
อ๋อ เอางวดนี้เหรอ
วันนี้เนี่ย
สวัสดีครับเอ่อคือผมอยากจะบอกพวกพี่ๆไว้ก่อนนะครับว่าใครฆ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ผมคนนั้น report นะ
ใช่ไหมพี่เอกพี่เอกกลายเป็นเห็นไหมกลายเป็นแบบที่ผมบอกเลย
อย่าลืม อย่าลืมไปบูชานะ
พี่เอกพี่เอกเป็น sheriff เย้พี่เอกพี่เอกเป็น sheriff ทุกคน ทุกคนทุกคนพี่เอกเป็นเชอร์พี่เอกเป็น
อ้าว
sheriff แล้วกลายเป็นจริงๆ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ sheriff พี่เป็นเป็ด
ใช่เหรอ
ฮะ
แล้วทำไมเพลงมัน
ตายหน้าห้องผมเลย
เพลงมันล่าเริงจังวะ
พี่เป็นเป็ด
พี่เอกขอบคุณมากพี่เอกเป็น sheriff
ไม่ก็มันเป็น
กูเป็นเป็ด
ไอเนี่ยข่าวดีไงที่ยิงยิง
พี่ไม่ไม่พี่เป็น sheriff แน่นอน
ยิงเป็ดตาย มันก็เลยแบบทำนองนี้
ไม่ใช่
ผมเป็น sheriff
ตามเมื่อ
จะเป็นจะเป็นร่างทรงตอนนี้เหรอ
ก่อนหน้า
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีไม่มีร่างทรงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มีร่างทรงคือ
ตามมาเปิดไฟครับพลเรือนครับเปิดไฟครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ เอา ไอเจเป็น ก้ามันเป็นแคนาเดียน
เออว่ะ
อีกครั้ง
เออก็จริง
อีกครั้งเราอยู่กันสามคน
เชี่ยแล้ว
อาเจมเจม
ชัดเลย
คือ
อาเจมแก้ตัวมาเจมแก้ตัวมา
อะไรนะ ผมเจอศพกล้าครับ
ครับที่ไหน
อยู่แถวๆที่กำลังจะไปหาศพเอฟครับผมก็เลย
อ๋อไปหาศพเอฟเหรอ
ก็เลย
แล้วมันรู้ได้ไงเวฟ
อ๋อ
ใช่
ตายอ่ะ
โหวตผมไปเลยพี่ ไม่กล้ามันจะเดินไปเจอศพเอฟผมก็เลยต้องฆ่ากล้าทิ้ง
ทำไมทำแบบนี้
แต่หนูพูดพี่เจมส์นะ
โอเคพูดด้วย
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
มี
เป็นไงบ้างครับ
วิญญาณพระแม่อยู่ อ๋อในน้ำมนต์ตรงนี้มี
มีอะไรครับ
มีพระแม่อยู่เนาะ
กาบเป็ดอาบน้ำในกู ตากระจงในรูหลงในรูนอนในกู กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในกู ตากระจงในรูจงในรูปิดแล้ว
อ้าว แล้วใครฆ่าพี่
ไอ้ยานมันอยู่ข้างล่างไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอกเป็น Canadian ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
พี่เอกเป็น Canadian
งั้นพี่เจมส์ก็เป็นเหรอ
เจม
พี่เจมส์ เหรอ
กล้ากล้าไม่ถามเมื่อกี้กล้าทำอย่างนี้เหรอ
ไม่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  ผมจะบอกว่าผมว่าเป็น Canadian ไม่ใช่พี่เอก
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวแล้วแล้ว
แม่งเอ้ยกูไม่ได้เล่นอีกแล้ว
เดี๋ยวมีกล้ากับเต้
ไอเจมไอเจมส์เจมส์ก่อนก่อนที่เจมส์ก่อนที่เจมส์จะหลอนนะเจมส์ฟัง คือคือกูอ่ะเกิดกับพี่เอก
เป็นแม่ทรงเป็นอะไร
เป็นแม่ซื้อ
ตายพี่เลย
พี่เอกก็เหม็นน้ำนี้มีอะไรก็ไม่รู้สักพักกล้ากล้ากล้าวิ่งวิ่งมาแบบที่มึงเห็นเว้ยกล้าไปกับน้ำในคลองแล้วก็วนแล้วก็ปาดกูงง
สรุปกล้า
นั่นคือเรื่องนั่นคือเรื่องแต่งพี่ ความจริงแล้วอ่ะผมเป็น sheriff
โอเคงั้นโหวตกล้าเลยว่า sheriff อยู่ที่ผม
Sheriffer พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ว่า sheriffer
อาจจะเป็นอาจจะเป็นคนหลอกโดโด้ก็ได้
เอางี้ผมขอบอกข้อมูลด้วยผมเป็น Canadian คือถ้าใครฆ่าผมมาแล้ว report อ่ะอันนั้นคือชัดเลยนะ
แล้วคือ
อะไรนะพี่
อาบน้ำในคลองแล้วก็ฆ่าอย่างนั้น
ผมเป็น Canadian
กูเป็น
เหรอ
โอเคแคนาดา
Canadian butcher
เป็นหวัด
เป็นดาว
ผมเป็น Canadian
โอ้แล้วมันรอด แล้วกูอยู่คนเดียว
โอ้แล้วนะ
เป็นหวัด
อย่างกูเนี่ย
โอ้
เป็นไรอ่ะ
พี่เบิร์ดไอ้เบิร์ดแน่จริงพี่เบิร์ดได้ฆ่าผมสิ พี่เบิร์ดฆ่าผมมันเลย ฆ่าผมมา พี่เบิร์ดแน่จริงพี่เบิร์ดฆ่าผมมันเลย พี่เบิร์ดมาฆ่าผมสิ เก่งจริงพี่เบิร์ดฆ่าผมเลย แค่ผมเดี๋ยวนี้
อย่าบอกนะ อันนี้เป็นแคนาเดียนใช่หรือไม่
ใช่เป็นเนื้อคู่กันปะเนี่ย
ใช่
ใช่ปะ
พี่เบส
จริงไหม
ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตบหมดแล้ว
เราเราคือคู่กัน
พี่หรอพี่เบสเป็นแฟนผมเหรอเนี่ยในเกมนี้ ชัดเลยใช่ไหมพี่เอฟใช่ไหม
ใครก็ได้ฆ่ากูที
ชัดเลย
ทำไมอ่ะเป็นแคนาเดียนเหรอ
คือ
อุ้ยอยาอยาอยาเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่ากันทำไม
โอ้ยอยากโดนฆ่าโว้ย
เดี๋ยวกูจะยิงกูทำไมเนี่ยไอ้เจมหายไปเนี่ยก็ยืนอยู่ตั้งเยอะแยะ
อยากโดนฆ่าจังโว้ย
ผมมีเสื้อใส่แล้ว
พี่เบสเหรอ
ดูไม่ออกเลยว่ามึงใส่เสื้ออยู่ เก่งจริงมาฆ่ากูเลย โอ้แล้ว report ไม่ได้เพราะน้องแพทเป็น sheriff อะไรเนี่ยน้องแพท
ก็ไม่บอกเก่งจริง
แม่งไม่ได้ใช้ role เลย โอ้แล้วก็ไม่ได้ report เดี๋ยวพี่เบิร์ดกินศพนะ
ดูเก่งไหมพี่
โคตรสุดเลยบอกเลยอ่ะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันกล้ารู้จริงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อะไรนะ
ไอ้ก้ามันเห็นว่าพี่เอกมีสองคนเดินคุยกันแล้วซึ่งนั่นก็คือมีพี่เอกกับพี่ฟุ๊ก
ชัดเลย
โอเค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 
พี่ฟุ๊กอะไรละกัน
มันไปเห็นมาตอนไหนวะ
เหมือนคุยกับตัว
ไอ้ก้ามันตาลายหรือเปล่า
ไม่ไอ้ก้ามันอยู่ในท่อแล้วมันเห็นพี่เอก
เอ้า
โดดยังเยอะ
เจอกันมอฟลิง
ไอ้ก้ามันตาลาย
คือพี่ฟุ๊ก
ไม่อะพี่
ไม่ โป๊ะเฉยเลย รู้สึกขาดที่พึ่งทางใจ แล้วกูจะอยู่กับใครล่ะเนี่ย พวกแก่งโป๊ะ โอ้แล้วกูจะอยู่กับใคร อะ อะไรนะ เอา นี่มาล่ะ
ไอ้ก้ามันเห็นว่าพี่เอกมีสองคนจริงก็เปล่านี่เรื่องจริงป่ะ
อ่าจริงจริงก็ได้จริงจริง
ไม่เรา ไอ้ก้ามันอยู่ในท่อเราก็เห็น
เอางั้นไอ้ก้าก็เป็นนะดิก้าอยู่ในท่อ
นี่นี่นี่
โอ้รีบเดินทำไม
ไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าอยู่ในท่อไอ้ก้าเป็น
เอาเลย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 พี่เบสเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ อย่าอย่าฆ่ากู อย่า เอ็ดช่วยด้วยโดนฆ่า เดี๋ยวมัน กดกิ่งยังไงนะ ช่วยด้วยผมกำลังจะโดนฆ่าเมื่อกี้เอ้า เดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะ
มีคนฆ่าคู่รัก
ฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นครับผมผมผมเพิ่งมา
อ้าวงั้นชัดแล้วถ้างั้นอ่ะ
ชัดเลย
โอเคธนาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผมเป็นล็อกผมเป็น locksmith นะผมไปเปิดกรงกรงขังให้พี่เอกไปล็อกเลยนะ
พี่ของพี่พี่เป็นคนเปิดเองพี่ออกมาเองได้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ผมผมเป็น locksmith กูซี่เนี่ย
เฮ้ยเจมส์ใจเย็นกูมึงอะไร
เฮ้ย กูอีกแล้ว
รู้สักรูทอ่ะ
โอเต้เอาไง
เอางี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
พี่ลี่ผมเชื่อพี่ กูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นมา
เธอรีบเหรอยิงคนผิดเหรอ
ผมว่าพี่เอสเป็นแน่เลย
เมื่อกี้พี่เบสเป็น sheriff
ไม่พี่เอ็นไม่ได้เป็นพี่เอ็น
เป็นเหรอ
เฟซอยู่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทีนะมันไม่ยิงกู
เป็นกับพี่พี่ฟุกเหรอ
พี่จะเป็นกับคุณฟุกได้ไงก็ฟุกเรียนแบบพี่เป็นพี่เอกสองคนน่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ถ้าโดนเรียนแบบคือก็มันก็มันก็บอกแล้วหรือเปล่าว่าพี่เป็นห่านพี่ไม่ได้เป็นเป็ด
ไม่ไม่แต่ว่าถ้าถ้ากดโดนเรียนแบบแล้วเราเราไม่ฆ่ากันอ่ะมันเพราะอะไรกันเหรอ
ไม่รู้ดิ
ใช่
ไม่คุณฟุกอาจจะแบบสงสารพี่ก็ได้
จริงๆเป็ด
คุณฟุกสงสารพี่ เดี๋ยวติดคุกกันหมดเลยวัดมา
พี่เอ
เย้
Tidal wave. Tidal wave. Tidal wave.